โอ้ พี่น้อง มาลุ้นกัน ปลาส้มเฮ็ดเอง สิใช้ได้บ่ โอ้ หอมอยู่พี่น้อง หอมใช้ได้อยู่ บ่เน่า บ่เน่า กลิ่นหอม แดงตรงๆ อยู่ แข็งดีตัวละพี่น้อง โอ้ เนื้อแข็งดี เนื้อแข็งดี โอ้ หอม หอม หอมเป็นตาแซ่บตัวละพี่น้อง โอ้ เรียบร้อยพี่น้อง เป็นตาแซ่บอยู่ครับ หอม เป็น ผ่าน ผ่าน สำเร็จ สำเร็จครับ